เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งนาฬิการุ่น เอส พี กันนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะพาตั้งเวลาก่อนนะครับ ให้มาที่ปุ่มซ้ายล่างนะครับ กดปุ่มซ้ายล่าง สาม ครั้ง เราจะไปที่หน้าตั้งเวลาครับ จากนั้นให้กดปุ่มขวาล่างเพื่อเลือกโหมดที่เราต้องการจะตั้งนะครับ จากนั้นให้กดปุ่มขวาบน เพื่อเลือกตัวเลขที่เราต้องการครับ การตั้งตัวเลขนี้จะมีโหมดให้เราเลือกอยู่ สาม โหมดนะครับ จะมีโหมด พี เอ็ม เอ เอ็ม และเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ให้สังเกตที่ด้านขวานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว A แปลว่าเป็น เอ เอ็ม ครับ คือช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันครับ ถ้าเรากดครบรอบเลข สิบสอง ก็จะข้ามไปเป็น พี เอ็ม ครับ สัญลักษณ์จะเป็นตัว P นะครับ นั่นคือเวลาเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนครับ และหลังจากนั้นถ้าเรากดครบรอบอีกรอบหนึ่งนะครับ จะเปลี่ยนเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเมื่อเรากดครบรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะวนกลับมาที่ เอ เอ็ม ใหม่ครับ เลือกปรับตามที่เราต้องการได้เลยครับผม ของผมจะปรับเป็นเวลาเที่ยงตรงนะครับ เมื่อได้ชั่วโมงแล้วเราจะมาปรับนาทีกันนะครับ ไปที่ปุ่มขวาล่างครับ แล้วกดให้ตรงนาทีกระพริบครับ และกดขวาบนครับ เพื่อเลือกนาทีที่เราต้องการครับ หรือจะกดแช่ก็ได้ครับเมื่อได้เลขที่เราต้องการแล้วนะครับ ให้มาที่ปุ่มซ้ายล่างครับ เพื่อกลับมาโหมดปกติ แล้วเราก็จะได้เลขที่เราต้องการครับ ต่อมานะครับ ผมจะมาปรับแบบอนาล็อกนะครับ ให้มาที่ด้านขวาครับ ดึงเม็ดมะยมออกไปด้านขวา แล้วหมุนไปตามตัวเลขที่เราต้องการได้เลยครับ เมื่อได้เวลาที่ต้องการแล้ว ให้เรากดเม็ดมะยมลงให้สนิทครับ เราก็จะได้เวลาที่ตรงกันทั้งสองระบบครับ ต่อมาเราจะมาตั้งวันที่กันนะครับ เริ่มต้นที่หน้าหลักครับ ให้เรากดปุ่มซ้ายล่างครับ เพื่อปรับโหมดไปที่หน้าตั้งวันที่และเวลาเหมือนเดิมครับผม ต่อจากนั้นกดปุ่มขวาล่างเพื่อเลือกไปตรงวันที่ครับ ให้ตรงวันที่กระพริบนะครับ และกดปุ่มขวาบน ช่องนี้จะเป็นการเลือกเดือนนะครับ จะมีทั้งหมด สิบสอง เดือน เลือกเดือนที่เราต้องการได้เลยครับกดขวาล่างหนึ่งครั้งครับ เพื่อย้ายไปวันที่ครับ และตั้งวันที่ที่เราต้องการได้เลยครับ เสร็จแล้วกดปุ่มขวาล่างหนึ่งครั้งครับ เพื่อย้ายไปเลือกวันครับผม เมื่อตั้งวันที่และเวลาเสร็จแล้ว ให้เรากดปุ่มซ้ายล่างเพื่อกลับไปที่หน้าหลักครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการใช้จับเวลากันนะครับ กดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งนะครับ เราจะมาอยู่ที่หน้าจับเวลาครับ จากนั้นให้กดขวาบนหนึ่งครั้งครับ เพื่อเริ่มจับเวลา และกดขวาบนอีกหนึ่งครั้งครับ เพื่อหยุดจับเวลาครับ หากเราต้องการรีเซ็ตให้เป็นศูนย์นะครับ ให้เรากดขวาล่างครับ เมื่อเราไม่ต้องการใช้จับเวลา ให้เรากดหยุดและกดรีเซ็ตด้วยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นตัวจับเวลาจะทำงานต่อครับ และจะทำให้เปลืองแบตได้ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ตัวจับเวลาจะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะมากดหยุด และจะทำให้แบตนาฬิกาของเราหมดเร็วครับ ต่อมานะครับ เรามาดูวิธีการตั้งนาฬิกาปลุกกันครับ กลับมาที่หน้าหลักครับ ถ้าเรากดปุ่มซ้ายล่างครับ และเลื่อนไปที่หน้านี้ครับผม ให้ดูด้านมุมขวาของหน้าจอนะครับ จะขึ้นว่า เอ แอล นะครับ ที่แปลว่า Alarm ครับ ให้เราไปที่ปุ่มขวาล่างนะครับ กดขวาล่างหนึ่งทีครับ ให้สังเกตที่ตรงวงกลมเล็กๆนะครับ จะมีรูปกระดิ่งขึ้น นั่นแปลว่าเราได้เริ่มตั้งปลุกแล้วครับ ต่อมาครับ ให้เราเลือกเวลาที่เราต้องการตั้งปลุกครับ ไปที่ปุ่มขวาบนครับ เลือกเวลาเลยครับผม กดขวาล่างหนึ่งทีครับ เพื่อไปตั้งนาทีครับ และกดขวาบนเพื่อเลือกนาทีครับ เมื่อเราได้เวลาเรียบร้อยแล้วให้เรากดขวาล่างครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการตั้งปลุก เดี๋ยวลองมาดูอีกทีนะครับ ของผมจะลองเทสนะครับ ว่าหลังจากเราตั้งปลุกแล้วจะเป็นแบบไหน ลักษณะของการตั้งปลุกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการหยุดนาฬิกาให้เรากดที่ปุ่มขวาบนครับ แต่ถ้าเราต้องการสนูทให้เรากดปุ่มซ้ายล่างครับ สามารถเลื่อนเวลาปลุกได้อีกห้านาทีครับ ต่อมานะครับ เรามาดูวิธีการตั้งค่านาฬิกาให้มีเสียงครับ จะเป็นเสียงเตือนเราทุกชั่วโมงครับ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ นาฬิกาจะมีเสียงเตือนครับ เริ่มต้นที่หน้าหลักครับ กดปุ่มซ้ายล่างสองครั้งครับ เพื่อไปที่หน้าตั้งปลุกครับ ในขณะที่เราอยู่ที่หน้าตั้งปลุก จะเป็นโหมด เอ แอล นะครับ ให้เรากดที่ปุ่มขวาบนครับ และให้เราสังเกตที่วงกลมเล็กๆนะครับ จะมีสัญลักษณ์ของกระดิ่ง และเป็นรูปเสียงอยู่ครับ ให้เราตั้งค่าที่ปุ่มขวาบนเพื่อเลือกครับว่าเราต้องการจะเปิดอะไรบ้าง ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการเปิดเสียงนะครับ ให้เราปิดตรงนี้ให้หมดครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสพายน้ำเรืองแสงกันนะครับ วิธีการทำงานของพายน้ำเรืองแสงนะครับ ต้องโดนแสงก่อนนะครับผมเพื่อสะสมแสง และเมื่อเราปิดไฟและอยู่ในที่มืดนะครับ พายน้ำจะส่องสว่างขึ้นมาครับ แต่จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หากหมดแสงแล้วเราสามารถกดไฟดูได้ครับผม ที่ปุ่มซ้ายบน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสาธิตใช้งานของรุ่น เอส พี ครับ หากลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยในการใช้งานนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ จะมีแอดมินคอยบริการตอบคำถามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ หรือลูกค้าท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าเพิ่มก็สามารถสั่งทางลิงก์ได้เหมือนกันครับผม ขอบคุณครับ